ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆที่บ้านแม่ลัดดานะคะเรียกพบด่วนนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมีปู่ดำองค์ใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ปู่แปดศอกนะคะท่านผู้ชมก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญมากับแม่ลัดดาด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้พามาตามแนวทางต่องวดของแม่ลัดดานะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโอ้ยวันนี้มีปู่แปดศอกนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะแล้วก็มีปู่องค์ดำ สวยงามมากเช่นกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของแม่ครูลัดดากันเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครูระดานะครับสวัส
สวัสดีค่ะ
ะลูกนิวพารวย
ดีครับ
ลูกน้องพารวย แม่ดวงพารวยนะคะ
ครับผม
และพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มีนะครับผมคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะอยู่อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะกรุงเทพ
ครับ ครับก็ฝากยามาให้เนาะยาเป็นน่าจะของดีเลยจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับผมโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลดีอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลใหญ่
ศิริราชโรงพยาบาลดีลูกใช่
ครับโรงพยาบาลใหญ่เนาะแม่เนาะ
จะได้ทาให้คุณแม่เนาะ
นี่นะคะ
ครับ
โอ้ยปวด ปวดตลอดเลยเดี๋ยวนี้
ครับครับเอาเอาทาให้คุณคุณแม่ของคุณแม่ครูร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดา
ที่ป่วยติดเตียงนะคะ
นะครับ ครับครับ
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี มากๆนะคะ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ได้ไม่ว่าผลไม้เนาะ
ครับ
ส่งมาจากฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อที่ส่งของมาให้ ที่บึงกาฬค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณแล้วก็แม่ที่มียาแล้วก็เสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ศรัทธาแม่ครูผู้น้อยศรัทธาองค์ปู่มาตลอดนะคะ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ ให้มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภเนาะ
ครับแม่
ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านนะคะ
ครับ
สาธุสาธุ
สาธ
ครับสาธ
สาธุเจ้าค่
ุ
ุ
ะ
ครับครับก็อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ที่ส่งของมาให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ได้นำยาที่ว่าคุณแม่ส่งมาให้เนี่ยส่งมาให้คุณยายสายเนาะ
อืม
แล้วก็ให้คนที่คิดว่าแกปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวเนาะ
เนาะนี่เลยจะได้ทา
ก็แบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งกันใช้เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนั้น
เป็นบุญนะคะเนี่ย
ครับ
เป็นบุญมากเลย
ครับครับแล้วก็วันนั้นเนาะ แอดมินก็ได้บนเอาไว้บนกับปู่บอกไว้เลขธูปวันนั้นที่จุดกับแม่ครูรดาวันที่ไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าสมมติถ้าออกตัวนี้นั่นแอดมินจะช่วยค่าผลไม้แม่ครูรดาเนาะ
ใช่ค่ะ จ้า
ก็ปรากฏว่าออกจริงๆเนาะแม่เนาะ
ลูก ออกจริง
อืม
ครับ
หนึ่งสองตรงกันกับทะเบียนด้วย
ๆหนึ่งสองสองหนึ่ง
ครับมันตรงกันกับ
ที่เราขุดหลุม
ค่ะ
มาเอาเลิกเอายามเนาะ
ครับวันนั้นแหละที่ว่า
เห็นรถปุ๊บพากันพูดปั๊บเลย เอ้า แปดแปดหนึ่งสอง เนาะ
ครับ ครับ
วันนั้นน่ะพากันพูดอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกบอกว่าผมทั้งลูกสองคนเนาะ
อืม
ครับ
ว่าชอบหนึ่งสองสองหนึ่ง
ค่ะแม่
ชอบ หนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองเลขเลขเลขแบบชอบมากคือพูดอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับชอบมาก แล้วจุดธูปออกมา
สองหนึ่งมาจริงๆเลย
หนึ่งสอง
ตรงกัน
หนึ่งสอง
ครับ
ค่ะ
สองหนึ่งกลับกัน
ผมก็เลยพูดไปว่า ปู่เอ้ย ถ้าว่าจะออกตัวนี้นั่น เดี๋ยวจะช่วยค่าผลไม้แม่ครูลดา
เป็นบุญมากเลย
ครับผม ครับ ครับแม่ครูลดาช่วยค่าผลไม้ก็ถูกนิดหน่อยพอได้ค่าน้ำมันครับแม่
ค่ะสาธุ
ไม่เป็นไรลูก
ครู อืม ครับ ช่วยค่าผลไม้
เอ่อขอให้ลูกได้กลับไป หกล้านเนาะ
สาธุ
โอ้สา ธุค่ะ
งวดนี้แหละแม่ครูหกล้าน
หกล้านเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปู่ดำแล้วก็ปู่แปดศอกใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะลูก
อ๋อ อันนี้ก็คือว่ามี
ยาย
คุณแม่ ไอ้ อันนี้ใครใครเป็นคนซื้อมาถวายครับแม่
คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ
คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่ค่ะ
ซื้อมาถวายทั้ง
ท่านศรัทธาจริงๆค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือว่าซื้อมาทั้งปู่ดำ แล้วก็ปู่แปดศอกเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าหมด เป็นเงินเยอะ
รวมพลังหลายคนอยู่
อ๋อ รวมพลังหลายคน
ใช่ค่ะ เขาศรัทธาเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือว่าหลัก สองหมื่น มีแน่เนาะแม่เนาะ
พลังเงียบจ้ะ
พลังเงียบ
<laughs>
อืม สวยงามนะครับผมดูปู่แบบ อื้อหือ ดูปู่ ปู่ท่านก็จ้องตาแอดมินตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ แววตานี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แววตาปูน่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นได้โชคได้
เหมือน
อำนาจ
ลาภนำแม่หลายบ่จ้ะ หรือว่า
แม่ก็ไม่กล้าถามนะลูกเนาะ
อืมก็คือ
ค่ะ <chuckles>
ใช่
คือ คือว่าที่เขาซื้อมาถวายก็คือรู้อยู่แล้วว่าเขาศรัทธา
ใช่คือใช่นั่นแหละศรัทธาแล้วก็ดีใจ
ครับ
ค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะ
ครับ อืม ทีนี้วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคุณแม่เนาะ เพราะว่าตอนเลขออกแอดมินก็ไม่ได้มานะครับผม แต่ว่าโทรมาอยู่ โทรมาหาคุณแม่เนาะวันนั้น
โทรมาใช่ก็โทรมาตลอดนะลูกเนาะ
แสดง
ค่ะ
ครับแสดงความดีใจกับคุณแม่
ใช่ค่ะ จ้า
อืม มี เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกับคุณแม่บ้างหรือเปล่าครับในงวดที่ผ่านมา
มีค่ะลูกมีจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
มีอยู่
ครับ ก็ยังมีอยู่เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่า
เขาดีใจที่เลขปู่ออกเนาะยังไงก็ตัวกลับก็ถือว่า
ครับ
เขานะ
ออกเนาะลูกเนาะ
ออกก็ถือว่า
คะแม่
ถือว่าเข้าถือว่า
ออก
ค่ะ
ออกเนาะลูกเนาะ
ครับ สามตัวมันออกบนพอดีเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลังจากที่ไม่ได้จุดธูปนาน กลับมาจุดงวดแรกก็ถูกเลยเนาะ
ใช่จ้ะกลับมาจุ มาจุ
ทีนี้ของงวดนี้เนี่ย สำหรับแนวทางคุณแม่จะให้เป็นแนวทางรายวันก่อนใช่ไหมแม่ วันนี้เนาะ
รายวันเหรอลูก
เป็น เป็นสองทุ่มอะครับผม ต่างประเทศเนาะ โอ้ แอดมินท้องเสียเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรมาถึงวิ่งเข้าแต่ห้องน้ำเนาะ
ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่แม่ได้ปู่ ดำแล้วก็ปู่แปดศอกมามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นบ้างไหมคะแม่
เหมือนกับพูดก็พูดเถอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับดีใจอ่ะ
ดีใจ
อืมค่ะ
ดีใจ
อ๋อ ครับ ดีใจเหมือนแบบถูกใจปลื้มปิติอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ดีใจ ใช่ปลื้มปลื้มใจมากจ้ะ
อืม ครับ เดี๋ยวเอา ขยับ
เพราะว่าปู่ดำที่ท่านผู้ชมมาถวายเนาะสวยมากเลยเนาะค่ะแม่
นะครับ <coughs>
สวยจ้ะลูก
ครับ
คาบแก้วด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ไปพลิกตัวให้แม่แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
เดี๋ยวอันแอดมินพาไปดูนะครับผมก็คือว่าจอมปลวกมันขึ้นอยู่กับกกคอแล้วนะครับผมขึ้นกกหูเลยนะครับขึ้นอยู่กับย่านะครับผม
โอ้ อุ้ย เอ้ยเหตุการณ์ประหลาดเนาะค่ะพี่นิว
เหตุการณ์ประหลาดแอดมินมองมาเห็นพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม ระหว่างที่คุณแม่เราไปพลิกตัวคุณยาย คุณแม่ลัดดาเห็นอัน
อะไรลูก
เหมือนมีอิหยังอยู่อยู่ข้อแม่
อยู่กับอยู่กับคอย่าครับ
ย่า
เราคะ
ปู่ไม่ขึ้นขึ้นแต่ย่าครับ
โอ้
โอ้
โอ้ทำไมสวยงามอย่างนี้เนาะ
โอ้นะครับท่านผู้ชม
เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เหมือนเนาะ
เหมือนเลยอุ้ย
เหมือนหงอนเนาะเหมือนเลื่อยนะ
โอ้ นั่นล่ะ
เหมือน
ว่า
อืม
เหมือนเขาเลื่อย
บอ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
แล้วก็เหมือนมีหางอยู่ปลายๆเนาะค่ะ
อ๋อ อืม แอดมินเหลียวมาเห็นพอดีเหมือนย่าจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเลย
โอ้
เหมือน
นะครับ
แม่ไม่เคยได้สังเกตนะลูก
เกี่ยวกันอยู่สององค์
เออแม่
เหมือนเกี่ยวกันอยู่สององค์เนาะค่ะแม่แม่นบ่ค่ะ
เนาะ
อืมนะครับเหมือนงูเกี้ยว
อุ้ยดูดีๆว่ะลูกข้างล่างอ่ะเนาะ
โอ้ย
เกี่ยวบ่
เหมือนเหมือนเกี่ยวกันตรงล่างเป็น
แม่น
ข้างบนก็คือเสียนสาเสียนเป็นเสียนบ่ลูก
ฐาน ข้างบนเกี้ยว ครับข้างล่างเป็นฐานข้างบนเสียนเกี่ยวกันขึ้นไป
โอ้อัศจรรย์แท้ลูกเอ้ยอาอาอาซูม
โอ้นะครับ
อืม
เบิง
ท่านผู้ชม
อัน ระวังรอ
อ๋อตำหนักน้อยๆก็อบอุ่นเนาะพ่อปู่
ครับ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เหมือนย่าจะมาแสดงว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้แหละดูว่ะ
อืม
ครับ
ดูดูเหมือนหางข้างล่างอะเนาะลูกเนาะว่าไหม
ข้างล่างมันเป็นหางเลย
อืมเป็นตัวเป็น
นะครับเอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
โอ้แปลกเนาะแล้ว
แอดมินเดี๋ยวไม่เห็นพอดี
ขนาดแม่ลัดดายังยังไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม
อืมไม่ไม่ได้เห็นเลยลูก
โอ้แม่ยังไม่เห็นเลยนะครับ
จ้ะ
เมื่อกี้รอแม่ลัดดานะคะแม่ลัดดาไปพลิกตัวให้คุณยาย พี่นิวเลี้ยวเห็นพอดีบ่ค่ะ
เอออยู่กับย่านะครับท่านผู้ชมแต่ปู่ไม่มี
เหมือนเขาเลื่อยเกี่ยวกันนะนะพี่นิว
นะครับ เออเหมือนเหมือนเกี้ยวกันเกี้ยวกันขึ้นมาแล้วก็เป็น อืม
อืม
เป็นสามชั้นกับสองชั้นเนาะ
โอ้ประหลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออเป็นสามชั้นกับสองชั้นนะครับแม่ครูระดา
ปาฏิหาริย์เนาะ
ด้านล่างเป็นสามชั้นข้างบนเป็นสองเหมือนสองหัว
ค่ะ
ก็นั่นแหละลูก
อืม
บ่แม่นสิแตกสามตัวบ่งวดนี้
เหมือนปู่มีสองเสียน
สอง
สองเสียนแต่ข้างล่างเป็น
ค่ะ
เกี้ยวเป็นเกี้ยวกันอยู่
เกี่ยวกันอยู่
เกี้ยวกันอยู่
นี่นะคะ อยู่องค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะเนาะ
น้ำตาที่ไหล
ขึ้นอยู่กับกงปู่ซึ่งปู่ย่าก็เพิ่งได้มาไม่นานใช่ไหมแม่
อืม
ใช่ค่ะ
ได้มาวังแตกสามตัวเนาะค่ะแม่
บางแตกสามตัวนั่นนะไปเห็นกระหอบขึ้นรถอุ้มขึ้น
อืม
อืม
รถเลยจังสี่นะลูก
ค่ะ
อืม ทำไมอัน
อันนี้ยับออกจริง
อยู่ขึ้นมาแบบโอ้โห ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เหมือนแบบ ปู่กับย่ามาแสดง
พลังนี่แหละอยู่อย่างนี้แหละรวมพลังเนาะปู่องค์ปู่เจ้าค่ะ
ครับ ครับ เหมือนปู่กับย่า
อบอุ่นอบอุ่นเนาะ
ครับ
ๆโอ้แปลกประหลาดเนาะค่ะแม่
อืมเหมือนปู่กับย่ามาแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่ครูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออแม่ไม่ได้ดูเลยเนอะพอแต่
อืม
เอ้าทำไมเป็นแบบนี้เนาะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ส่วนตัวนี้แม่ครูเห็นเห็นเป็นเลขตัวอะไรตัวไหนครับ ผมเห็นเป็นเลขสามกับสอง
ส่วนตัว สามกับสอง
ครับ
สามสองไปลูกไป
ไม่รู้แล้วแต่คนจะมองเนาะแต่ผมเห็นเป็นเลขสามสองนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นเลย อ่าสามสองสองสามไป
ข้างล่างนี่เป็นเป็นชั้น
เป็นแนวทางของลาววันนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
เหมือนเพิ่นเกี่ยวกันขึ้นเนาะค่ะแม่
อืม
แมนคือสองตัวเนาะลูกเนาะ
ครับ
คือเกี่ยวกันนะเนาะ
คือค่ะ
เหมือนมีปู่กับย่าอยู่ในนั้นแล้วก็เกี่ยวกัน
ใช่ข้างบนคือหัวสองข้างอีกข้างหนึ่งคือเกี่ยวมาตัวหนึ่งหัวค่ะอีกอันหนึ่งน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อันข้างล่างก็คือจั่งหางเนาะค่ะ เป็น
แม่นหางเมีย
แหลมๆออกมา
อืม
แหลมๆออกมาเมีย
เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่ามองทางตรงนี่บ่ชัดปานใดเด้อค่ะแม่
ไม่ชัดต้องไปมอง
อืม
ต้องไปข้างๆเนาะค่ะ
ข้าง นั่นล่ะ
<chuckles>
ครับมองทางตรงนี้ไม่เห็นเลยนะครับแต่แอดมินเนี่ยเลี้ยวไปเห็นพอดี
อืม
อืมครับ
ปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ
ไม่แน่ปู่กับย่าอาจจะมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามสองติ
สามสอง
สามสองสองสามตัวเดียวคอโล
สามสองสองสามเอาไปเสี่ยงโชคลาภต่างประเทศก่อนเนาะแม่เนาะ
ใช่ลูก
สองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้วันนี้วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมก็จะรู้ดีส่วนใหญ่ก็โทรมาถามแม่เยอะอยู่แต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
แม่ก็ไม่ค่อยที่จะมีแนวทางให้เท่าไหร่ส่วนใหญ่คุณแม่จะเน้นเป็นรัฐบาลเนาะ
เป็นรัฐบาลค่ะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเอาไปนอนทับเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออเออนะครับ
อืม
แปลกเนาะหม้องอื่นก็บ่บ่ไปจับบ่ไปขึ้นนะ ไปขึ้นอยู่หม้องคอเพิ่น
ไปขึ้นมองคอนี่มองคอตรงนี้แม่เนาะ
อืมใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ครับผม
เกี่ยวเนาะ
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
แล้วก็คือว่ามีมีองค์ปู่องค์ย่าที่อยู่มาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแม่แต่ก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นจ้ะไม่เคยเป็นไม่เคยเห็น
อืม ครับปู่ย่าองค์นี้นี่คุณแม่ได้มายังไงครับ
อันนี้ที่ออกหกหก
หกหกห้า
ห้าแล้วก็เก้าห้าเนาะห้าเก้าล่างบนเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่
ครับ
นั่นแหละไปเห็นที่ร้านสุขภัณฑ์ก็เลยอุ้มขึ้นรถเลย
อืม
อ๋อครับ
เห็นแวบแรกนี่ก็คือแบบถูกใจแม่นบ่คะแม่อืม
คือสะดุดเลยถูกใจเลยจ้ะนี่แหละที่ได้ที่ที่แม่ครูได้
อ๋อครับ
ค่ะ
ได้อุ้มมาด้วยตัวเองได้แบบ
ค่ะ
อ๋อครับแม่
ใช่ค่ะนี่แหละเป็นองค์แรก
อุ้มมาด้วยตัวเองเลยนะครับท่านผู้
อืม
จะ
ชม
อุ้มขึ้นรถ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเนาะ
จ้า
หรือว่าเพิ่นสิให้เข้าคืองวดนั้นอีกบ่จักเนาะแม่เนาะ
ลูกเนาะ
เออครับ
ก็ภาวนาจังสั่นล่ะลูกเอ้
ครับ
ยได้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศได้วิททุกข์วิทยากเนาะ
อืม ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถือแม่ครู่ก็ดีใจเนาะ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ หรือว่าเพิ่นว่าแม่บ่มีบ่ได้นอนเนาะ
อืม
ว่าได้นอนเนาะ
เพิ่นก็เลยให้มาแบบเหตุการณ์อัศจรรย์จั่งซี้บ่จักเนาะค่ะแม่
เป็น อัศจรรย์เนาะแม่นละลูก
อืมครับไม่แน่ปู่ท่านอาจจะมาดลบันดาลงวดนี้เหมือนเหมือนแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นว่าให้มั่นใจว่างวดนี้อาจจะมาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าคุณแม่ก็หลังจากที่ได้ปู่แปดศอกกับปู่ดำมายังไม่ได้ฝันอะไรใช่ไหมแม่ ก็คือว่าคุณแม่ไม่ค่อยได้พักผ่อนก็เลยไม่ค่อยได้ฝันใช่ไหมครับอืมก็เข้าใจคุณแม่อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนอนนับชั่วโมงได้เลยประมาณสามชั่วโมงถึงไหมแม่
ใช่ อืม ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงหรอกลูกเอ้ย
ไม่ถึงเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ
ไม่ถึงหรอกจ้ะ
เข้าใจคุณแม่อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าปู่จะดีใจที่ได้รูปปั้นใช่ไหมคะแม่
ใช่ดีใจดีใจมาก
ครับ
ดีใจ
เพราะว่างามแห้งเนาะค่ะรูปปั้น
อืมครับเนาะ
แม่นบ่แม่ดวง
อืม
นั่น
โอ้
แม่นแม่เกี่ยวกันสอง
เออ สามสอง
แม่
สามสองสองสามเนาะ
อ๋อ
แม่ลัดดาก็เห็นเป็นคือกันแม่นบ่คะแม่
สามสองสองสามนี่แหละ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือว่าไม่ได้มโนหรือว่าคิดไปเองนะครับเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะแม่เนาะ
อืม ก็เห็นแบบนั้นเนาะ
ครับก็แปลกนะครับผมว่ามีตั้งหลายสิ่งตั้งหลายอย่างแต่ทำไมถึงไม่ขึ้นปู่พระพิฆเนศก็อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมแม่
ใช่ไม่ขึ้นเลย
ปู่พระพิฆเนศก็ไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ที่คุณแม่เนี่ยบูชากราบไหว้มาทุกวันแต่ปรากฏว่าปู่ท่านก็ไม่มาขึ้นเนาะแต่มาขึ้นอยู่กับปู่ย่าที่ได้มาตอนงวดหกหกห้า
แม่ไม่รู้นะแต่เป็นอนันต์ของแม่เด้อถ้างวดไหนที่แม่เศร้า
ค่ะ
ครับ
ที่แม่แบบร้องไห้อยู่ๆน้ำตามก็ไหลออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
หวยมักจะออก
อ๋อ
อืม
เลขที่ปล่อยนะมักจะออก
แม่นอยู่ มื้อนี้ก็แม่ก็เป็นเมื่อยๆเนาะแม่
เมื่อยไม่งวดนี้ก็เศร้านะ
บ่ ร่าเริง
เศร้าใช่ไหมแม่
ค่ะ
เศร้า
อืม
แล้วตอนที่ร้องคุณแม่ร้องตอนไหนครับวันเลขออก
ไหน
ตอนที่คุณแม่ร้องร้องอ๋อก่อนเลขออก
ก่อน ก่อนเลขออก
อืมครับทำไมถึงรู้สึกเศร้าครับแม่ไม่รู้สึกว่าปลื้มปิติปลื้มใจอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ไม่รู้หรอก
อืม
คือเศร้าก่อนนะ
ครับ
เศร้าก่อนจากเช้าไปหาประมาณบ่ายสองอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่าแต่พอประมาณบ่ายสาม
ครับ
ตอนที่ออกสามตัวบนสองตัวล่างอ่ะ
ครับ
มันรู้สึกว่ามีพลัง
อ๋อครับครับแม่
มัน เศร้าแล้วพอแต่เวลาหวยจะออกประมาณบ่ายสามนี่น่ะ
ครับ
รู้สึกเปลี่ยนไปอย่างนี้นะลูก
ก่อนที่เลขจะออกชั่วโมงหนึ่ง
เป็นเพราะอะไรแม่ไม่รู้ใช่
มันจะรู้สึกดีใจเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ดีใจเหมือนมีพลังอย่างนี้อ่ะ
อืมเหมือนเป็นเป็นลางบอกเหตุที่ดีเนาะแม่เนาะ
อืมใช่
ครับถือว่าดีนะแม่ไม่ใช่ว่าคนใครๆก็จะมีได้นะครับแบบนี้
นั่นแหละแม่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ
ก็คือว่า ครับอืม
บางทีก็แบบนั่งตึกตองตัวเองว่าเป็นอะไรยังไงทำไมถึง
อยู่ดีๆก็ร้อง
ก็นั่นแหละน้ำตามันไหลมา
ค่ะ
อื
อ่า
มครับไม่ใช่ว่าทุกคนนี่จะเป็นได้ทุกคนเนาะแม่เนาะเหมือนปู่มาดลบันดาลให้เราเป็นอย่างงี้
ใช่
อืม
นะครับมันไม่มีใครนะอยู่ดีๆจะร้องไห้เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละค่ะ
ครับยกเว้นแต่คนที่เป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทอะไรอย่างงี้เนาะแม่เนาะแต่แม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรพวกนั้น
นั่นแหละ ไม่ไม่ได้เป็นหรอกลูก
ครับอืม
แต่ว่าไปดูก็ยิ่งชัดเนาะค่ะ
ชัดมาก
ที่ที่คอที่ที่ตรงต้นคอของย่าเนาะค่ะเนาะ
อืมต้นคอของย่านะครับผม
คุณแม่เห็นเป็นตัวไหนนะคะแม่
แม่ก็เห็นเนาะข้างข้างล่างก็สามเนาะข้าง
ครับ
ค่ะ
บนก็
สองเป็นเป็นหงอนเนาะ
สอง เป็นหงอน
อืม
เกี่ยวกันไป
เกี่ยวกัน
ครับ
งามเนาะ
อืมครับ
ค่ะ ปกติคันเป็นแมงไปเฮ็ดรังนี่เขาก็สิเฮ็ดเป็นอันเดียวแล้วก็เป็นกลมๆ
คุณ
บ่อัน
เป็นอันนั้นเนาะ
ใช่
นี้อันนี้เป็นหางเป็นตัวแม่
ค่ะ อืม
เนาะโคตร
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ครับอันนี้มันอันนี้ไม่ได้เป็นปลวกนะแม่อันนี้เป็นแมง
แปลกเนาะ
เฮ้อเป็นแมง
นะครับผมเป็นแมงนะครับ
แมงงอดบ่เฮ้อแมงอีหยัง
แมง แมง แมง
แมงโยดบ่แม่
บ้านเราเอิ้นแมงยอด
เออ
อืม
ปกติสิเฮ็ดเป็นรังกลมๆใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
เป็นกลมๆอันคือเป็นจังสี่เป็นแบบ
ครับ
อันนี้เป็นหัวขึ้นสามหัวจั่งซี้
คือโคดแล้วก็เป็นหัว
อืมค่ะ
อืม
คือเป็นเสียนแม่
ครับ
เอาไปอีกดูลูก
เห็นเป็นสามสองจริงมันไปรอบไหนก็เห็นสามสองเนาะแม่เนาะ
สามสองสองสาม ใช่ลูก
เอาไปลองต่างประเทศเบิ่งมื้อนี้เนาะ
เอาไปลองเบิงพ่อแม่เอ้ยจ้ะ
อืมลองดูเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ ครับแต่ตอนที่แอดมินไปส่องเนี่ย เอฟ ซี บางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นปลวกแต่ไม่ใช่
อืม
นะครับเป็นเป็นแมงเนาะเป็นแมงที่มาทำอยู่
เป็นแมงแต่ปกติถ้าแมงน่ะ ไม่แบบนี้เนาะเป็นกลม
ครับแม่ ใช่ครับกลมๆแล้วก็จะมีไข่ของแมงอยู่ด้านใน
ๆใช่
อืมนะครับคุณแม่ก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับท่านผู้ชมยัง
โอ้เห็นก็ตกใจว่าเอาคืองามเถอะ
ครับ
สวยเนาะ
อืมครับสวยนะครับแม่
เป็นตรงแก้มตรงนี้
ครับ
เอ่อองค์เอ่อ
งามคักค่ะแม่
ท่านย่า
เป็นหยังคือถ่าย
ก็คือ
แปลกเนาะ อยู่ดีๆไปเฮ็ดรังใส่หม้องนั้นแถมยังลักษณะของรังนี่บ่บ่เหมือนของรังตัวอื่นเนาะค่ะแม่
อืม ดูทั่วไปไม่เหมือนเป็ด
ครับ อืมครับก็คือมีมีคนยังไม่ทันได้สังเกตเห็นเลยใช่ไหมแม่
อืมไม่มีไม่มี
อืม อืมเป็นแอดมินคนแรกเลยเนาะที่มานะครับไม่แน่อันทางแอดมินเนี่ยอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับคุณแม่หรือว่าปู่ย่าก็ได้เนาะ
จ้ะ ก็นั่นเลยลูก เกิดสิ่งมหัศจรรย์เนาะ
ครับอืมงวดก่อนก็บนเอาไว้ว่าถ้าออกตัวนี้จะถวายแต่แอดมินก็ได้นิดหน่อยนะครับผมก็เลยได้ช่วยคุณแม่แค่นิดหน่อยเนาะ
จ้า
นะครับก็ตามกำลังเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละให้ลูกได้กลับคืนไปหกล้านนะลูกนะ
ครับถ้าได้หกล้านก็จะได้ช่วยเยอะอยู่แม่สาธุ
ใช่สาธุเนาะ
ครับงวดนี้เลยเนาะแม่
อ่า
อืมขอให้ได้เถอะสามสองเนี่ย
ค่ะ
แม่น
ครับ
เห็นไหมเห็นมันถ่ายบ่ได้มันหลุดออก
ออก <laughs> ถ่ายไม่ได้ป่ะแม่ แม่ถ่ายไม่ได้
เป็นไรล่ะแม่
อืม แม่ดวงถ่ายไม่ได้
ฮะคือถ่ายไม่ได้บ่ติดบ่แม่
แม่ดวงถ่ายไม่ได้ <laughs> ถ่ายติดไหมแม่
มัน
มันเด้งออก
เด้งออกบ่
เฮาเฮา stop ไว้จั่งซี้ เรากดถ่ายอีกมันหลุดออกเลยนะ
อ๋
อืม
อ้าวคือเป็นแบบนั้นล่ะแม่
อ ทำไมมันเด้งออก
เพิ่นบ่ให้ถ่ายบ่จักเนาะ
เออนะครับเอานะครับก็เลยว่าวันนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคลาภรายวันต่างประเทศก่อนนะครับปกติคุณแม่ก็ไม่ค่อยชำนาญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเออไหนๆแอดมินก็มาแล้วก็เลยไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสียเวลาเปล่าเนาะในการที่เข้ามาดูคลิป
ค่ะ อั่น
นะครับ
ที่แรกว่าบ่มีแนวทางฝาก เอฟ ซี เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าจั่งใด
ครับ
อั่นมาหาแม่นี่ยามใดมีปาฏิหาริย์ยามนั้น
มาเห็น นอก มีปาฏิหาริย์
ตลอดเลยเนาะแม่เนาะ
เนาะค่ะ
ตลอด
มาทีไรจะมีปาฏิหาริย์ได้เห็นตลอดบางทีเลขธูปดับบางทีอะไรหลายๆอย่างเนาะแม่เนาะ
หลายๆอย่างเนาะ
ครับเหมือนปู่ท่านพยายามแสดงให้เห็นตลอดเนาะแม่เนาะ
ใช่
ครับแอดมินก็นับถือปู่ท่านก็คือว่ามารอบไหนเนี่ยไม่เคยลบหลู่ท่านสักรอบ
น่า
มาด้วยความแบบเคารพตลอด
มาด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยความนับถือเคารพปู่เลยแหละ
นะครับ ครับ ครับ เมื่อกี้ก็ขอปู่อยู่ว่าทำไมปวดท้องแท้ปู่เหมือนจะปวดท้องบิดอยู่แม่
อ๋อ
อืม
ก็เลยเออพอมีแรงเดินมาหน่อยครับ
อ๋อไม่เห็นนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งนาน
ครับผมปวดท้องบิด
อืมค่ะ
แล้วก็
รำคาญนะถ้าปวดท้องบิดนะมันอุ้ย
ครับ ครับ ก็เลย
มันสิเป็นอาหารเป็นพิษจั่งซี้บ่
อืมก็เลยขอปู่ปู่เอ้ย จะได้ไปถ่ายคลิปแม่ครูรัตดาไหมนี่วะ ก็เลยดีขึ้นมานิดหน่อยครับแม่
อ่
ค่ะ
เหมือนปู่มาช่วยอยู่นะครับ
า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์นะลูก
ครับผม เนาะ
ปาฏิหาริย์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกเนาะค่ะพี่นิว
ครับ ไปดูแล้วก็ไปดูความงามของปู่ดำกับปู่แปดศอกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ปู่ท่านอินโดบันดาลให้แนวทางของแม่ครูรัตดาเนี่ยเข้าสามตัวเนาะแม่เนาะ
ใช่ลูกเอ้ยสาธ
ครับ ครับเอาให้มันตรง
ุ
สาธุ
ใช่ค่ะ
กงกง
นะคะเนาะ
แม่นสาธุปู่เอ้ยให้มาสอง ตัวล่างสามตัวบนเนาะ
ครับ
ค่ะสาธุเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายเน
ครับ
ค่ะแม่
าะ จ้ะ
ให้ให้กลับมาฮือฮาอีกรอบ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะ
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับยังไงก็ให้กลับมาฮือฮาอีกรอบ
ลูกหลานก็ยากลำบากเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับงวดนี้ก็ให้กลับมาฮือฮาอีกรอบในเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิว่าแม่นี่บ่บ่ได้พักผ่อนจักเทื่อบ่ได้ฝันจักเทื่อเนาะ
จ้า
อืม
เพิ่นก็เลยมาแสดงปาฏิหาริย์แบบนี้เนาะแม่เนาะ
ครับ แอดมินก็จำได้อยู่ว่างวดนั้นน่ะถ้าเตือถูกเนี่ยแอดมินบอกว่า บ้านคุณแม่เนี่ยจะไม่มีที่จอดรถ เอางวดนี้ก็จะไม่มีที่จอดรถอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะสาธ
ครับงวดนี้จะไม่มีที่จอดรถอีกนะครับผม
ุ
เหมือนงวดแตกสามโตเนาะค่ะเนาะแม่ก็รับไปบ่แม่นบ่กี่นาทีหนึ่งเนาะปู่แต่ว่าปู่เพิ่นอยากให้นะคะแม่
แม่น มาบอกแม่
ครับ
ฝันแต่มันจำบ่ได้แม่ลูก
ค่ะ
จำบ่ได้เลยจักเป็นหยังเดี๋ยวนี้
อืม เหมือนปู่ไม่อยากให้เห็นหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
เนาะฝันแต่จำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่บ่ทันมาบอกบ่จักเนาะแม่เนาะ
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็เหลือหลายวันอยู่เนาะลูก
ปู่
ค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่
ไม่แน่ปู่ท่านอาจจะยังไม่คักใจ
อืมเหลือหลายวันอยู่จ้ะ
อืม
ครับ อืมนะครับ โอเคเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ครับ ครับแม่ครับผม
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้แนวทางสองทุ่มครึ่งนะครับแบ่งปันให้กับ ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ครูรดามากๆนะครับผม
ค่ะ
จ้
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
าสวัสดีค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะองค์ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม
ไม่ล้มหรอกแม่
ถ้ายังไม่รู้ราคานะคะน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นน่าจะอยู่หลักหมื่นนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมท่านนั้นมากนะคะแล้วก็มีปู่แปดศอกนะคะท่านผู้ชม
โว้ ห้าสิบหกสิบ
เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดู
นะ
แมลงที่มันก่อรังแปลกๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม
โจมขึ้นนะสี่คน
ก็ท่านผู้ชมเห็นเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแต่ว่า
ค่ะเขาอนังสาร
ตามแอดมินนี่เหมือนจะเป็นงู เกี่ยวกันขึ้นไปบนจนถึงหูของ
เอาทำที่
ย่านะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแม่ลัดดาเห็นเป็นสามสองนะคะหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นแนวทางตัวเลขตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ